โอ้โหทุกคนครับ มุมนี้ว้าวจริงๆครับนี่ครับ ไฮโซหรูหราเนาะ โอ้โหมุมนี้ ป๊าด นี่พี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นบันไดเลื่อนที่ ไฮโซหรูหราและก็ไม่เหมือนที่ใดนะครับครับ นี่คนแห่มาเที่ยวครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวนะครับนี่ครับลงไปที่ชั้น G ชั้น LG ไปหากินข้าวครับ แต่มุมนี้ว้าวสุดๆมุมนี้ โอ้โห เริ่มมากๆแล้วพี่น้องนะครับ มุมนี้นะครับมุมนี้ต้องมาให้ได้นะครับทุกคนขอแนะนำนะครับถ้ามาห้างนี้มุมนี้ต้องมาให้ได้นะครับ ถ้าใครไม่มามุมนี้ถือว่าพลาดถือว่ามาไม่ถึงนะครับโอ้โหมุมนี้ นี่ครับ ต่างคนต่างเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ โอ้โหมุมนี้ สวยสุดๆไฮโซหรูหราจริงๆ ร้อนแรงจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับ ร้อนแรงต่อเนื่องเนาะ โอ้โห คนแห่มาเที่ยวครับแห่มาเที่ยวที่เซ็นทรัลพาร์คนะครับ วันนี้วันฝนตก <laughs> วันนี้ฝนตกแต่คนก็ ยังมาเที่ยวคือเก่าครับด้านพ้นก็เป็นทางย้างไปเป็นทางเสริมไปทางBTS ศาลาแดงครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสะพานไทยญี่ปุ่นครับ เป็นทางลง MRT สีลมนะครับด้านนี้ โอ้โหร้อนแรงเนาะ เปิดมาตั้งแต่วันที่ 4 ก็ยังร้อนแรงเสมอนะครับวันนี้ก็ร้อนแรงต่อเนื่องครับ นี่ครับ สะพานไทยญี่ปุ่น ด้านพุ้นก็จะเป็นสวนลุมพินีครับตรงหน้าเป็นสวนลุมพินี แต่วันนี้ฝนตก ช่วงนี้กรุงเทพมหานครฝนตกนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ FC ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะขอพาทุกคนมาอัปเดตเด้อ มาเบิ่งภาพบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ บนสกายวอล์กนี่ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ ย่างเต็มครับ เข้าไปในตัวห้างนะครับ สุดยอดเนาะ ช่างเปิดถูกที่ถูกเวลานะครับ เห็นว่ามีคนมาเที่ยวตกมื้อละ 70,000 คนเนาะ เมื่อวันที่ 4 วันแรกก็ 70,000 กว่าคนนะครับ มีคนมาเที่ยวนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้า ตรงหน้าก็จะเป็นชั้น 1 นะครับ เข้าไปก็จะเป็นชั้น 1 ด้านเตอก็จะเป็นชั้น G ครับ นะครับ ชั้น G นี่ครับพี่น้อง ย่างเต็มครับ นี่ครับ เห็นแล้วก็ดีเจอแทนห้างเพิ่นเนาะ พวกร้านค้าร้านขายก็จะได้ค้าขายได้นะครับ ด้านเทิงก็จะเป็น BTS ไปทางแถวสยามพารากอนนะครับ เปิดถูกที่ถูกเวลาจริงๆ นะครับ ด้านตรงหน้าเข้าไปแล้วขวามือก็จะเป็นร้านกาแฟอาราบิก้าครับ ตอนนี้คนก็เต็มครับ ตอนนี้ฝนตกคนก็มา ฝนตกคนก็มาเที่ยวนะครับ ไป เราเข้าไปด้านในกัน มาบ่อยก็ห้ามเบื่อนะครับทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตเนาะ นี่เข้ามาแล้ว โอ้โห ด้านในเยอะจริงๆ ครับทุกคนครับ ป๊าด นี่ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มมาแล้ว เพราะว่าการไปการมาง่ายนะครับ โอ้โห ตรงหน้าของทุกคนนี้เต็มๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง หลายบ่หลายบ่ นี่ครับ ป๊อปมาร์ทครับ ตอนนี้ โอ้โห นี่ครับ คึกคักสุดๆ นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้น 2 เนาะ ไปมุมที่นักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปนะครับ ก็คือบันไดเลื่อนนะครับ นี่ครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับทุกคน นี่ครับ ขอปรับเป็นมุมกว้างนะครับคราวนี้ ขอปรับเป็นมุมกว้างนะครับ นี่ โอ้โห ถ้าทุกคนมามุมนี้ห้ามพลาดนะครับ อยู่ที่ชั้น 2 ครับ ขึ้นมายืนถ่ายรูปนะครับ มา เรามาชมกัน มุมนี้ห้ามพลาด มุมนี้ โอ้โห เอ๊ะ สงสัยเรามายืนผิดด้านครับ <laughs> นี่ครับทุกคน งามบ่ งามบ่ นี่ครับ ด้านนี้ออกโทนสีเงินเนาะ ด้านนี้ออกโทนสีเงินครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ห้างนี้ครับ เปิดวันที่ 4 เนาะ วันนี้กับวันที่ 7 วันนี้วันที่ 7 ก็เปิดมา 4 5 6 7 เปิดมาได้ 4 วันแล้วเนาะ ก็ยังร้อนแรงนะครับ เราขึ้นไปชั้น 3 กันดีกว่านะครับ ชั้น 3 หรือว่าบ่าวนัดมาผิดด้านครับ ด้านนี้เป็นด้านสีเงินๆ นะครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็นด้านสีเงิน อีกด้านจะออกสีแบบสีอิฐนะครับ สีอิฐ เห็น FC ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นสีอิฐเนาะ อยู่ด้านไหนเอ่ย เป็นสีอิฐ <laughs> สงสัยจะอยู่ด้านใน มุมนี้ อ๋อ นี่ ตรงที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปจะอยู่มุมนี้ครับ จะอยู่มุมนี้ เพราะว่าด้านนี้จะเป็นสีเงินครับ ด้านพุ้นจะเป็นสีอิฐนะครับ นี่ ก็คล้ายรูปตัว X นะครับ คล้ายตัว X ด้านนี้ เรามาด้านนี้กันดีกว่า ร้านคิดนะครับ ร้านคิดก็ขายดี อีกหม่องหนึ่งก็คือสวนลอยฟ้าครับ อยู่ที่ชั้น 5 ชั้น 6 นะครับ นี่ทุกคน มุมนี้ห้ามพลาดนะครับ ถ้าทุกคนมามุมนี้ห้ามพลาดนะครับ ขอแนะนำนะครับ นี่เป็นรูปตัว X ครับทุกคนครับ สวยสวยครับ นี่ มุมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง มุมนี้ว้าวจริงๆ นะครับ ถ้าทุกคนมาก็ขอเชิญนะครับ อยู่ที่ชั้น 3 กับชั้น 2 เนาะ นี่ครับ มายืนถ่ายรูปก็จะเห็น ภาพแบบตรงหน้านี้ครับนี่ครับ อย่างสวยงามนะครับ โอ้ยเนาะ ถึงแม้ว่าจะมาบ่อยก็ตื่นเต้นนะพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นปะเราลงไปที่ชั้น2เนาะลงไปที่ชั้น2แล้วค่อยถ่ายขึ้นมา ชั้น3 4 5 6นะครับ เราลงไปชั้น2กันก่อน ก็เห็น พี่น้องยูทูบเบอร์หลายช่องเพิ่นก็มาถ่ายทำเนาะเพิ่นก็มา รีวิวนะครับอย่างเช่นบ่าวศูนย์บ่าวชาตรีนะครับ วันนี้บ่าวนัดก็กลับมาใหม่ เพราะว่า ไปหาถ่ายคลิปตามภายนอกเนาะตามเอาดอไม่ได้ครับฝนตกครับฝนตก อยากพาไปเที่ยววัดเที่ยววาฝนก็ตกครับ ไปเราลงไปที่ ชั้น 2กันดีกว่านี่พี่น้องด้านพูนครับ ตรงหน้าของทุกคนนั้นจะเป็นมุมถ่ายรูปนะครับ มุมนั้นห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ ต้องลงไปที่ชั้นอะไรเอ่ย ต้องลงไปที่ ชั้น1เนาะชั้น1ครับชั้น2ภาพก็ไม่สวย เราต้องไปยืนอยู่ที่ชั้น1จะสวยกว่านะครับ โอ้ยน้อย <laughs> โอ้ยนี่ครับ Pop Mart คนก็หลายครับต้องมาต่อแถวครับ Pop Mart ครับตอนนี้เป็น Pop Mart แต่วันนี้เป้าหมายของเราก็คือจะพามาชมตรงนี้ครับ มาชมบันไดเลื่อนที่สวยงามครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสีอิฐเนาะเป็นสีอิฐนะครับ โอ้โห ตอนนี้บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งก็มาถ่ายรูปนะครับนี่ ด้านล่างนั้นว้าวจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่เอายาวนะครับคลิปนี้ก็จะเอาไม่เกิน15นาทีเนาะ จะถ่ายทำแบบ15นาที จะไม่ให้ยาว <laughs> เดี๋ยว FC จะไม่ดู <laughs> โอ้โห คนเยอะทุกชั้นนะครับทุกคน นี่ครับแต่เรามาตรงนี้ก่อนตรงนี้คือไฮไลท์ตรงนี้ ห้ามพลาดเป็นอันขาดบ่าวนัดขอแนะนำนะครับ นี่ทุกคนนี่ครับ มุมนี้ต้องมายืนถ่ายรูปให้ได้นะครับโอ้โห มุมนี้สวยจริงๆนี่ โอ้โหทุกคนครับ มุมนี้ว้าวจริงๆครับนี่ครับ ไฮโซหรูหราเนาะ โอ้โหมุมนี้ นี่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 พี่น้อง โอ้โหครับ เป็นบันไดเลื่อนที่ ไฮโซหรูหราและก็ไม่เหมือนที่ใดนะครับครับ นี่คนแห่มาเที่ยวครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวนะครับนี่ครับ ลงไปที่ชั้น G ชั้น LG ไปหากินข้าวครับ แต่มุมนี้ว้าวสุดๆ มุมนี้ โอ้โห เริ่มมากๆนะพี่น้องนะครับ มุมนี้นะครับ มุมนี้ต้องมาให้ได้นะครับ ทุกคนขอแนะนำนะครับ ถ้ามาห้างนี้มุมนี้ต้องมาให้ได้นะครับ ถ้าใครไม่มามุมนี้ถือว่าพลาดถือว่ามาไม่ถึงนะครับโอ้โหมุมนี้ นี่ครับ ต่างคนต่างเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ โอ้โหมุมนี้ สวยสุดๆไฮโซหรูหราจริงๆ โอ้โห ชื่นเจอชื่นเจอวันนี้นี่ครับด้านนี้ก็เป็นทางเข้ามาครับ ด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้ามาจาก พระราม 4เนาะด้านนี้มาจากพระราม 4นะครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นชั้น G ครับ ชั้น G ก็เป็นร้านอาหาร LG ก็ร้านอาหารชั้น 3 ก็ร้านอาหารโอ้ชั้น 5 ครับนี่ชั้น LG ชั้น G แล้วก็ชั้น 5 ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกร้านขายเสื้อผ้าครับพวกเสื้อผ้าพวกของพวกสินค้าแบรนด์เนมนะครับ โอ้โห มุมนี้ว้าวจริงๆมุมนี้นี่ครับ ต่างคนต่างเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ ตานเตอร์คนก็หลายครับนี่ครับ นั่งเต็มครับชั้น G นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆมุมนี้ห้ามพลาดนะครับทุกคน ก็ต้องขอเชิญครับขอเชิญทุกคนครับขอเชิญเข้ามาเที่ยวที่เซ็นทรัลพาร์คนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับสวนลุมพินีครับอยู่ใกล้สี่แยกศาลาแดงเยื้องโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ การไปกันมาง่ายครับมาด้วย BTS มาด้วย MRT นะครับ นี่ครับ วันนี้เยอะทุกชั้นวันนี้เต็มทุกชั้นครับ คนมาเที่ยวครับ ร้อนแรงมากครับ อันนี้มาซื้ออะไรเอ่ย นี่ครับ ปานแจกฟรีเนาะนี่ครับปานแจกฟรีนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ เปิดถูกที่ ถูกเวลาถูกมองเนาะพี่น้อง สร้างถือมองเนาะสร้างถือมองสร้างถือทีนะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับเต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับ วันนี้เราขึ้นไปที่ชั้น 2ต่อไปขึ้นไปที่ชั้น 2อันนี้เป็นชั้น 1อันนี้ โอ้โห งามเพิงงามเพิงครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องเริ่มมาครับโอ้โห ถ้าใครจะขึ้นไปชมสวนลอยฟ้าหรือว่าสวนดุสิตอรุณก็จะอยู่ที่ ชั้น 6 นะครับ ชั้น 6 ครับ เป็นสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของไทย กว้าง 7 ไร่นะครับ นี่ครับ เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปจริงๆ แต่วันนี้เรานัดจะพามาชมตรงนี้โดยเฉพาะนะครับ <laughs> โดยเฉพาะครับ โอ้โห คนแห่มาป่านมาอบุญนะพี่น้องนี่ครับ คนหลายเพิงนะครับ เยอะจริงๆเยอะสุดๆขึ้นมาแล้วก็จะเป็นชั้น <laughs> ลืม เป็นชั้น อันนี้เป็นชั้น 3 ครับนี่ครับชั้น 3 ก็สวยงามครับเป็นพวกร้านขาย เสื้อผ้านะครับ เครื่องกีฬาครับ แต่ทุกชั้นก็จะมีร้านกาแฟนะครับทุกชั้นก็จะมีร้านกาแฟอยู่ ด้านข้างของบันไดเลื่อนนะครับทุกชั้นมีร้านกาแฟครับ แต่พวกร้านค้าก็ยังไม่เต็มเนาะ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วเป็นชั้น 4 ชั้น 4 ก็พวกกระเป๋าก็พวกสินค้าพวกไอทีพวกธนาคารจะอยู่ชั้น 4 ครับ ครับต่อมาก็จะเป็นชั้น 5 ชั้น 5 ก็เป็นร้านอาหาร โอ้ยเนาะอุตส่าห์ว่าจะไม่ให้เกิน15 นาทีตอนนี้ก็ปาไป16 นาทีเนาะ <laughs> นี่ครับทุกคนนี่ครับอันนี้เป็นชั้น 5 ครับเป็นร้านอาหารครับ นี่ มุมนี้ครับโอ้โหมุมนี้ว้าวจริงๆนี่ครับทุกคน นี่ครับสูงสูง เรามา ถ่ายทำมุมนี้ก่อนนี่ครับพี่น้อง ป๊าดนี่ครับ สูงจริงๆ เสียวเนาะเสียวเสียว <laughs> โอ้ยเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเพกาวอันนี้เป็นเพกาวเป็นสนามเด็กเล่นด้านนี้ ชั้น 5 ก็ร้านอาหาร นี่ครับเป็นเพกาวเป็นสนามเด็กเล่นนะครับด้านนี้ ชั้นนี้คนก็หลายครับทุกคนนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวนะครับ เต็มไปด้วยร้านกาแฟครับ อันนี้ก็เป็นอีกานะครับอีกา นี่ทุกคนตรงหน้านี่ครับ โอ้โห ตรงหน้าก็เต็มคาราเบล ตรงหน้าก็เต็มคาราเบลนะครับ มา วันนี้จะขอพาทุกคนก็ไปชมสวนลอยฟ้าสักหน่อยเนาะ แล้วก็จะได้กล่าวลา FC นะครับ นี่ครับ ร้านอะไรเอ่ย อ่านว่า <laughs> KAONOM ร้านขนมเนาะ ร้านขนมอะครับ ขนมอะครับ นี่ร้านนี้เป็นสวนลอยฟ้านะครับทุกคนนะครับ ปะ เรามาชมนิดหน่อย แต่ฝนตกนะครับ ฝนตก ฝนตก โอเค ฝนตก บ่าวนัทไม่ขอออกไปนะครับ เดี๋ยวกล้องเสีย เดี๋ยวไม้กันสั่นเสีย เพิ่งซื้อมาใหม่ๆ เนาะ นี่ครับ ตรงหน้าก็เป็นสวนลอยฟ้านะครับ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวถ้าฝนเซาเนาะ เดี๋ยวถ้าฝนเซาตกก็จะพาไปเที่ยวที่สวนลอยฟ้านะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ ร้อนแรงจริงๆ บ๊ายบาย